สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวพฤษภจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับขึ้นมาเป็นไพ่เดวิล ไพ่พระสังฆราชนะครับสิบถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ แปดเหรียญ สามเหรียญครับโอเค ไพ่ของการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความรู้สึกที่โอเคขึ้นดูดีขึ้นดูมีการเปลี่ยนแปลงไปในสถานการณ์ที่มีความแบบเหมือน successful ได้อย่างเต็มที่อ่ะเหมือนอะไรที่เคยมีความติดค้างในใจหรืออะไรที่เคยมีประเด็นมีปัญหากันในเรื่องของความไม่ชัดเจนหลายๆอย่างเนี่ยน่าจะค่อยๆคลี่คลายแล้วก็ปรับสมดุลความรู้สึกแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปสู่ความรักความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ลงตัวได้นะครับสำหรับชาวพฤษภเนาะอิทธิพลของดาว ประจำตัวของชาวพฤษภเนี่ยคือดาวศุกร์เดินโคจรไปอยู่ในภพเรือนนำหน้าลัคนานะครับก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีแหละนะแล้วก็อาจจะดูมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นแต่ดาว คู่ของคุณคือดาวอังคารเนี่ยเดินโคจรนะครับไปอยู่ในภพเรือนปุตตะคือภพเรือนที่ห้าของลัคนาเป็นตำแหน่งพินทุบาทเพราะว่า ดาวอาทิตย์อังคารหรือดาวเสาร์เนี่ยนะครับรวิภุมะทั้งโสราปัญจะแก่ลัคนาเนี่ยแปลว่าดาวอาทิตย์อังคารหรือว่าดาวเสาร์เนี่ยคือดาวบาปเคราะห์ทั้งหมดเนี่ย นะครับดวงใดดวงหนึ่งหรือทั้งหมดเนี่ยโคจรเป็นห้ากับลัคนาได้ตำแหน่งเป็นพินทุบาท ไม่พอนะครับดาวอังคารเนี่ยเล็งกับดาวเสาร์ด้วยนะมันก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการคิดการตัดสินใจอาจจะดูมีความอึดอัดใจดูมีความรู้สึกไม่ได้ดั่งใจแต่ถ้าเราใช้สติกับการคิดการตัดสินใจให้มากขึ้นเพราะว่าดาวเนี่ยจะมาชุมนุมกันอยู่ในช่วงของเดือน สิงหาเนี่ยนะครับก็จะอยู่ในภพเรือนที่ที่สองก็คือภพเรือนนำหน้าลัคนาเป็นศูนย์พยาพหะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีที่จะทำให้เราคิดตัดสินใจอะไรได้ดีขึ้นดาวศุกร์เนี่ยร่วมกลุ่มกับดาวพฤหัสบดีเนี่ยเขาเรียกว่าคู่ทรัพย์คู่โชคแปลว่าเรายังมีความรู้ยังมี สิ่งดีๆที่จะเป็นโชคลาภให้กับตัวเราเองสามารถที่จะปรับและคลี่คลายสถานการณ์กับในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับเจือจางหรือว่าสามารถหาทางออกที่ดีได้จากการใช้สติไง Hierophant ก็คือไพ่พระสังฆราชการแก้ไขปัญหานะครับหรือว่าการใช้สติกับการดำเนินชีวิตมันก็จะสามารถทำให้เราสามารถที่จะเคลียร์ปัญหากับความไม่ชัดเจนตรงเนี้ยไปได้อะไรที่มี something wrong มีปัญหามีประเด็นกันในช่วงอดีตเนี่ย มันจะค่อยๆฟื้นฟูกลับมาขอให้เราพยายามทำทุกอย่างให้มันเป็นปกติอย่าไปแบบ คิดหรือทำอะไรที่มันจะทำให้เกิดความรู้สึกที่เราแบบ เอ่อยิ่งทำยิ่งแย่ยิ่งทำยิ่งยุ่งยิ่งทำยิ่งแบบมีปัญหาไปใหญ่แบบเนี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าดาวคู่เนี่ยโคจรเข้าเป็นพินทุบาทเรื่องอารมณ์เราจะมีความรู้สึกว่าอารมณ์ของเราเนี่ยมันไม่นิ่งนะครับเราต้องการความชัดเจนกับในเรื่องของคู่ครองคนรักเพราะว่าอะไรดาวคู่เนี่ยได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยนะครับเอ่อเล็งไปที่ดาวอังดาวเสาร์นะมันเป็นความอึดอัดถึงขั้นในเรื่องของความเปราะบางในเรื่องของความสัมพันธ์ได้มันก็อาจจะทำให้เกิดประเด็นแล้วก็ปัญหาได้แต่สิ่งที่เราต้องประคับประคองไปคือการให้เวลาสามเหรียญแล้วก็การให้โอกาสถ้าเรามีสติในการคิดการตัดสินใจความสัมพันธ์อาจจะยังพอที่จะกลับมาดูมีความรู้สึกที่มี passion ได้อย่างเต็มสิบได้เพราะดาวประจำตัวร่วมกลุ่มกับดาวพฤหัสบดีเนี่ยให้คุณในลักษณะของการที่เรายังเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคกับคู่ของความรู้สึกที่ดีแต่จริงๆมันก็มีดาวพุธนะครับแล้วก็ดาวเกตสุริยาตเนี่ยโคจรร่วมด้วยนะครับมันก็อาจจะทำให้ดูมีความรู้สึกแบบหลากหลายอึดอัดอยู่นะครับที่แบบเออจะซ้ายจะขวาหรือจะไปต่อยังไงดีนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เพิ่มเติมกันว่าชาวพฤษภจะเป็นยังไงกันต่อ ขอไพ่ให้กับชาวพฤษภลัคนาพฤษภเพิ่มเติมด้วยนะครับความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงกันต่อ ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่สามเหรียญเหมือนกันเลย เป็นไพ่ double เมื่อกี้นะครับแล้วก็เป็นไพ่ Lover Lover กับ Devil มาพร้อมกันไพ่ The Temperance Wheel of Fortune ใบสุดท้าย The Star อิทธิพลใต้สำรับ The Sun ครับแสดงว่าความรักความสัมพันธ์สามารถที่จะคลี่คลายสถานการณ์ไปในทางที่ดีขึ้นแต่ตอนนี้ความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวพฤษภคงต้องค่อยเป็นค่อยไปพยายามปรับสมดุลกับในเรื่องของความรู้สึกให้มากขึ้นกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่งแล้วพยายาม ประคับประคองความรู้สึกปล่อยวาง The Star คือการปล่อยวางการชำระล้างความรู้สึกของตัวเราเองให้มากขึ้นเพราะบางครั้งเรากับเขาอาจจะมีประเด็นและปัญหาของความรักที่เขากับเราอาจจะยังเป็นคู่กันมีความรู้สึกที่ดีต่อกันแต่กลับมีความไม่ชัดเจนเข้ามาในความสัมพันธ์ดังนั้นเนี่ยพยายาม balance สมดุลความรู้สึกให้มันดูแบบ ดูมีความเท่าเทียมเท่ากันแล้วก็สามารถที่จะตัดสินใจเลือกทางเดินได้ถูกต้องอะไรแบบเนี้ย Wheel of Fortune นะครับคุณกับเขายังสามารถที่จะปรับและโคกันได้สามารถที่จะยังคงเป็นไปในทางที่ดีได้เพียงแต่เราต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ก่อนเพราะว่าอะไรเพราะดาวคู่เนี่ยโคจรเป็นอยู่ในภพเรือนพินทุบาทเรื่องอารมณ์สำหรับตัวคุณคุณกับเขาจะมีความรู้สึกอึดอัดเพราะมีความรู้สึกว่าคุณต้องการความชัดเจนแต่ความชัดเจนมันจะมาได้ต่อเมื่อเราต้อง ให้เวลาในการที่จะตัดสินใจเพราะว่าสามเหรียญมาสองใบเป็นไพ่ double นะครับแปลว่าคุณต้องให้โอกาสกับเขาและเขาก็ต้องการโอกาสจากคุณเพื่อที่จะปรับและเคลียร์ความสมดุลตรงนั้นใครปรับได้ไปต่อใครที่ปรับไม่ได้นั่นแปลว่าความสัมพันธ์มันอาจจะถึงจุด expire หมดอายุแล้วนะครับหรือไปต่อลำบากแล้วอันเนี้ยเราก็ต้องกลับมาทบทวนว่ามันจะคุ้มไหมที่คุณจะทนหรือไปต่อกับความรู้สึกและความสัมพันธ์นั้นแต่สิ่งเหนืออื่นใดคุณต้องรู้จักที่จะปรับสมดุลในการที่เราต้องรักตัวเองก่อนใส่ใจตัวเองก่อนดูแลตัวเองก่อนเพื่อให้ความสัมพันธ์นั้นมันดูมีความ balance ที่ทำเกิดความเท่าเทียมเกิดความเท่ากันได้ก่อนถึงจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันดูโอเคกว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะความสมดุลเนี่ยมันเป็นกฎของจักรวาลของดวงชะตาพรหมลิขิตนะครับมีได้ต้องมีรับมีรับต้องมีได้จะได้อย่างเดียวหรือรับอย่างเดียวไม่ได้เพราะถ้าเกิดทำแบบนั้นน่ะมันฝืนได้แต่มันคงไม่ทนไม่นานสุดท้ายมันก็ต้องพังลงไปเพราะกฎของจักรวาลและแรงดึงดูดคือความเท่าเทียมความเท่ากันนะครับถึงจะไปต่อได้เนาะความรักความสัมพันธ์อาจจะยังมี ชัยชนะความรักความสัมพันธ์ที่เกิดความสุขหรือความแบบ เขาเรียกไปต่อได้มันต้องมี ความเริ่มต้นความรู้สึกดีๆหรืออ่าเป็นอะไรที่เป็นความหวังสิ่งดีๆนะครับแล้วก็ต้องมีการเติมเต็มความรู้สึกสิ่งเหล่านี้ด้วยเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นดูมีอนาคตที่ดีนะครับปล่อยวางแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปความรักความสัมพันธ์จะลงตัวนะครับและความรักก็จะหมุนวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งที่จะทำให้ความรักของเรานั้นไปต่อได้นะครับแล้วก็เคลียร์ความชัดเจนได้จากไพ่ The Sun เพราะ The Sun เนี่ยคือแสงสว่างในเรื่องของความรู้สึกก่อนนะครับจากจาก The Star เพราะเป็นดวงดาวแล้วก็พอถึงดวงอาทิตย์ทีเนี้ยก็เจิดจรัสนะครับความไม่ชัดเจนจาก Devil ก็จะชัดเจนขึ้นนะก็จะทำให้ความสัมพันธ์ดูมีอนาคตดูมีความรู้สึกที่โอเคได้แหละถ้าเราใช้สติกับการดำเนินชีวิตให้มากขึ้นจากไพ่พระสังฆราชถูกไหมครับพระสังฆราชยังไงก็เป็นความถูกต้องแต่ Devil เป็นความไม่ถูกต้องแต่มันจะสำเร็จได้ในเมื่อเราใช้สติใช้ความคิดนะครับเราก็ต้องให้เวลาและให้โอกาสกันและกันจากสามเหรียญถ้าคุณมองเห็นถึงอนาคตแต่ถ้าเกิดคุณมองไม่เห็นถึงอนาคตก็แล้วแต่คุณจะตัดสินใจ ว่าคุณจะทนต่อหรือคุณจะพอแค่นี้นะครับ เพราะว่าสิบถ้วยกับสามเหรียญเนี่ยยังไงการให้โอกาสกันมันก็ย่อมมีโอกาสที่จะไปถึงณจุดปลายทางหรือความสำเร็จที่ถึงสิบถ้วยความ successful กับความรู้สึกกับความรักความสัมพันธ์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานของการให้สิ่งดีๆร่วมกันการให้โอกาสกันและกันการให้ความรักความรู้สึกสิ่งดีๆซึ่งกันและกันอันนี้เป็นสิ่งที่ชาวราศีพฤษภแล้วก็ลัคนาพฤษภของคุณจะได้รับโอกาสสิ่งเหล่านี้ที่ประสบความสำเร็จได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับแต่คุณก็ต้องพยายามอย่างที่บอกไปว่าทำทุกอย่างให้มันเป็นแบบปกตินะเพื่อให้ความสัมพันธ์มันดูไม่ ไม่กดดันจนเกินไปแล้วก็พยายามอย่ารีบเร่งในการตัดสินใจเพราะบางครั้งความรีบหรือความเร่งก็อาจจะกลายเป็นความรู้สึกในเรื่องของความกดดันแล้วก็เป็นปัญหาหรือความรู้สึกที่อาจจะนำมาซึ่ง การแตกหักกันก่อนหรือความเปราะบางสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้นะครับอารมณ์อร่วยแล้วก็พยายามประนีประนอมแล้วความรักความสัมพันธ์จะกลับมามีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกด Support กับช่องของเราด้วยนะครับส่วนใครต้องการติดต่อดูดวงแบบแม่นยำเป็นคำถามของคุณรบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ boopaya นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ขอบคุณนะครับ